ลำบากแค่ไหนเราก็สู้
วันนี้มามอบบ้านให้ยายเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้มีความปลื้มปิตินะ แล้วก็ฝนถึงจะอยู่ในท่ามกลางสายฝน เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านยายที่อยู่ว่ามันเปียกปอนยังไง วันนี้มีน้องโบนัส แล้วก็น้องปาร์คมาอ่าเป็น
ครับ
ค่ะ ก็วันนี้มาร่วม ทำบุญกับพระอาจารย์นะคะ มาร่วม เอ่อเขาเรียกว่า
มอบบ้านปันสุข
มอบบ้านปันสุขให้กับคนที่เขาแบบว่า ยังไม่มีที่อยู่อาศัยเนาะก็วันนี้ เขาเรียกว่าเทวดาเป็นใจนะ เทวดาแบบว่า
โรยน้ำมนต์
โรยน้ำมนต์ลงมาเลยก็หวังว่าบ้านนี้จะเป็นบ้านที่อยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุขนะร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูบ้านจริง
ครับ
ๆ ด้านในกันนะ
ครับ เลยครับตัวเลย
อ่ะ ยังไม่สบายอ่ะไปไปดูหน่อย เป็นไงบ้างแล้ว
นั่งแล้วฝน
อะ แต่ละบ้านใหม่มาให้หลังนึง ดีใจมั้
นั่งรบอยู่ตรงนี้เนี่ยดูนี่เนี่ยมันสาดข้างในห้องก็นอนก็เปียกทุกวันก็คน
เอาบ้านมาให้หลังนึง
จ้า
ดีใจมั้ย
ดีใจแต่ว่าพอต้นไม้น่ะต้นไม้มันยัง
เหรอ หลังไหนหลังเนี่ยเหรอ โอ้มันพัดมันก็ไม่เป็นไรเนาะ บ้านใหม่ปะ มาลงมาเถอะ
ผมตามถึงตามทุกวัน
เหรอเดี๋ยวหามาให้ไหมที่นอนผ้าห่มอ่ะ สภาพบ้านที่คุณยายนอนอยู่คนเดียว มันไม่มีอะไรที่มิดชิดเลยนี้พระอาจารย์ก็เลยทำบ้านให้หลังหนึ่ง ที่ที่ ผักที่เราตักมานะน้ำท่วม
ตากผ้าทุก
ได้มา
อ๋อ
วัน
ตากผ้าทุกวัน ทีนี้ไม่ต้องกลัวเปียกแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านใหม่
ตากผ้าห่มทุกวัน
อืม เดี๋ยวพาไปดูบ้านใหม่
ดูดิเข้ามาดูดิเป็นไงรู้สึกยังไงมาเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับดีใจไหม
อยู่ในรถอยู่ในรถ
ดีใจจ้ะ
โอ้ไม่ต้อง กลัวเปียกอะไรแล้วเนาะ
ไม่กลัวเปียกเลยยาย
ยายดีใจครับ
ใจดีใจ
ยายครับมองกล้องหน่อยยาย
ยายโซ่
ไม่ค่อยได้ยินดังๆ
ยายส้ม
อ่า โอเคครับ
หวังนะ
หันมางี้หันมางี้เออ
บ้านคลายทุกข์ บ้านสังฆานุเคราะห์คลายทุกข์ของเจ้าพระคุณสมเด็จมหาธีราจารย์เป็นประธานกรรมการ เถรสมาคมนะวัดโพวัดกรุงเทพทีนี้ด้วย พระบารมีใต้ร่มพระบารมีของแม่หลวงแม่ฟ้าหลวงหรือพระพันปีหลวง เทิดไท้พระเกียรติพระองค์ก็เลยได้มอบบ้านหลังนี้ให้คุณยายอายุแปดสิบเจ็ดปีนะคุณโยมแล้วก็อนุโมทนาบุญกับคุณยายให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคุณยายนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงวันนี้ได้มอบบ้านให้เป็น พระราชกุศลให้กับพระพันปีหลวงและก็พ่อหลวงรัชกาลที่สิบกับพระราชินี